ฮัลโหลหัดไทย เออ เออ กูอยู่ผีแล้วอยู่หมองทหาร
เป็นแถวเดียว
เอาแนวกินมาเลย เออถือมาเลย
สวัสดีครับ ขอกระบาวบ้าวเล่นหน่อยอีสานบ้านโคกน้อยครับพี่น้อง มื่อนี้สภาพพี่น้องไปเยี่ยมทหารพัดสองครับทหารอากาศพัดสอง คราวที่แล้วมาเยี่ยมเพิ่นบ่ให้เยี่ยมครับแต่ว่ามื้อนี้ ติดต่อได้แล้วครับว่าวันเสาร์ครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกองบินเมืองนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจังได บรรยากาศ ไกลอีก ไม่ต้องสอบถามเราอยู่แล้วเพราะเราไม่มีป้ายผ่าน ถ่ายคนนั่นเลยเด้อ
มาเยี่ยมทหาร
ไม่เข้าไปแล้วบ่ครับ
บ่เคยค่ะ อาทิตย์เลย
ชี้ตรงไปตามเส้นลักเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ
ไปเห็นแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆนั่นแหละก็เลี้ยวขวาเขา
ครับ
เข้าไป ตรงไปประมาณสองร้อยเมตรนี่ครับ มีศาลาแดงอยู่หม่องขวามืออยู่ครับ
สังเกตสลาแดงกันนะครับเนาะ
แม่นๆด้านด้านขวามือเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
โอเคครับพี่น้องมากกว่านี้ผ่าน เข้าที่แล้วผ่านมาได้ไปมาได้ว่าให้เยี่ยม
เยี่ยมญาตินี่ไง
เออประธานาธิบดี
เยี่ยมญาติ
ถึงที่หมายแล้วครับพี่น้องเยี่ยมญาติ เยี่ยมญาติหรือเยี่ยมทหาร หลังคาแดงเราต้องหาร่มจอด ครับพี่น้องโอ้คุณ รถจอดเต็มอยู่ เราต้องหาร่ม สิมีโฮม ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เยี่ยมญาติ
มาหอดได้ กูบ่ได้เอาศาสตร์มา สื่อตำหง กูลืมเอาศาสตร์มา
เออ มาฮอดน่ะบอกได้ได้จะออกไป
ถ้ามาฮอด ถ้ามาฮอดบอกเด้อสิออกไปเอากระเป๋าอยู่รถ เพราะว่าย่างเขามาลงทะเบียนอยู่ข้างใน
กินแล้วกิน
เออ เขามามึงสิเห็นดอกคน
นี่ครับ
คนจอดเต็มอยู่เขาจะสิบอกดอก
พลทหารอากาศ
ตรงเขามาแล้วก็เลี้ยวขวามันสิมีอันให้เบิ่งสังเกตเบิ่งหลังคาสีแดงๆดอก
สี่นาที
เขาเจะสิบอกดอก เออ เขาทางไหนเขาเจะก็สิบอก
ครับพี่น้องสภาพไปเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้เป็นวันเยี่ยมญาติครับพี่น้อง ญาติมาหลาย
รวมใส่แมส กูรวมใส่แมสได้เลยนะ บอกมันได้พอมันได้
บางเรื่องลูกบ่ออก บ่ ถูกยาก กดเออ
มันเห็น คันจานะมันสิมีที
สองสามหนึ่งก็สบาย
เออตีนติกูนึงคน อ่ะคนแต่บ่ฝนกูมันกองเพียง มันกอง ดูมันกองเพียง เอาพวกนี้แตกแล้วก็
ครับเมื่อกี้เฮาก็ไปเบิ่งการฝึกมาครับพี่น้อง มันก็ได้เลิกเพิ่นก็ปล่อยให้ญาติเขาเยี่ยมครับ นะครับบรรยากาศ บรรยากาศอบอุ่นครับพี่น้อง กับแม่กับพ่อลูก มาสามอาทิตย์เนาะ ทหารที่เพิ่นมีแฟนอยู่แล้วก็ ดีใจครับพี่น้อง ได้เห็นหน้ากัน เพิ่นก็ว่าบางคนก็ว่าทั้งเมียทั้งมวล บรรยากาศ บรรยากาศ โดยรวม เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสอบถามทหารใหม่พี่น้อง <laughs> ว่าเมื่อยบ่ แต่ทหารเมื่อยอยู่บ่
ก็เมื่อยอยู่ครับ
เออ
เรื่องธรรมดา
ธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
สี่เลี่ยนต่อบ่
ก็อันนี้ก็เอาไว้ขึ้นมังกรได้ครับ
เอ่อ
เรื่อยๆก่อน
กองบินยี่สิบเอ็ดนี่ครับคือทหาร อนันต์บุญอ่อน ครับเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่แม่น ตอนนี้ทหารใหม่กำลังจะไปกินข้าวครับ กินข้าวเที่ยง
จับผู้บดี
บ่สูงต่ำเด้ เออไผเตี้ยกับหมู่ก็อยู่ข้างหลังหมดแล้ว
ฮัลโหล เออ เออ กูอยู่ผีแล้วอยู่หมองทหาร
เป็นแถวเดียว
เอาแนวกินมาเลย เออถือมาเลย
เดี๋ยวจะออกไปหัด ไปแล้ว บรรยากาศนั่งกินข้าว
ตรงฝากทางไปรษณีย์บ่ มันมาได้อยู่ไหม
ก็ส่งมาทาง เลขที่สอง เดี๋ยวได้จำบ่ได้
เอาเอกสารเพื่อสิเลื่อนได้
มันหัก
ครับท่านนี่ก็
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
จังสิ
ลำล่ากันแล้วครับพี่น้อง
มาหยามจังสิมาเยี่ยม
อ่า
จังสิมาเยี่ยมเดือนหน้ายี่สิบห้าธันวาเจอกันอยู่บ้านโคกน้อยนะครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำแน่นี่
สวัสดีครับ
ครับพลทหารครับกาจะ แต่ล่าจากกันพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าก็จะได้กลับบ้าน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องไว้สำหรับนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ บาวอาร์มิสามันโคกน้อยนะไม่ได้ครับเด้อ ครับเป็นกำลังใจให้ครับ ทหารใหม่พี่น้อง กะซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ
กลับไปเลย มายังไงกลับไปอย่างนั้น
<laughs> บรรยากบรรยากาศครับ บรรยากาศสนุกสนาน